คำที่ 411 นะครับ ชิคุ ชิฟูต้งโอชิคิมัสทำอะไรกับฟูต้งเดาเร็ว 1 2 3 นะครับ ก็ไม่เก็บก็ปูเนาะอันนี้เป็นปูนะครับ ปูที่ไม่ใช่สัตว์นะเป็นปูที่นอนนะครับ ฟูต้งโอชิคิมัสปูนี่มีฟาดฟาดมานิดนึงนะครับเวลาเอาไปตากฟาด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 นะครับ ต่อไปชิเคน หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับ นี่ก็จะมีพิธีนะครับเป็นการสอบพูดไหมนี่คือพูดนะครับแล้วด้านขวาเนี่ยเป็น มีป้ายห้อยลงมาเนาะเป็นการสอบนะครับสอบวิศวะหรือเปล่ามีไม้ทีด้วยนะครับ นี่เป็นการทดสอบทาเมสึนะครับแล้วก็จะได้ผลมานะหนทางพิสูจน์ม้าเห็นไหมการเวลาพิสูจน์คนนี่คือม้า試験は5月10日に行われますการสอบนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 10 พฤษภาคมชิเคน ชิเคนจิโค มีเรื่องเกิดเรื่องขึ้นแล้วนะครับ โคโตะใช่ไหมตัวนี้ก็ทำให้มันเป็นไงครับ พอเกิดปุ๊บมันเก่าเลยมันไม่ใช่ของใหม่นะครับพอเกิดจิโคเนี่ย มันคืออะไรมันอ่านว่าโคเพราะว่าตัวนี้ก็แปลว่าเก่าใช่ไหม มันเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับชิโคเดโอคินะเคกาโอชิเตชิไมมาชิตะ ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับมันใหญ่มันใหญ่นะครับบาดแผลใหญ่ๆก็ได้นะครับก็คือได้รับบาดเจ็บนะ เนื่องจากอุบัติเหตุนั่นเองนะครับจิโค ตัวนี้จะเจอตัว เก่าใช่ไหมโคโช ที่มันพังนะครับ414จิชินตัวจิตัวจินะจิคิวลูกโลกใช่ไหม ตัวจิ พื้นดินที่ดินนะครับอ่านตัวนี้ก็ได้ตัวชิเต็นเต็นก็ได้นะครับแล้วมันเป็นยังไงมันไหวนะครับมันเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายหรือเปล่านะครับมันสั่นไปถึงข้างล่างพื้นเลยนะครับตรงที่นานั้น จิชินเด ทาเทโมโนกะโควาเรตะ ตึกอาคารบ้านเรือนมันเสียนะครับ มันพังไปหมดเลยพังพินาศเพราะจิชินนี่เป็นการบอกสาเหตุนะครับต่อไปชิดากิ เรามีอุวากิเสื้อนอกใช่ไหมตัวข้างบนนะครับก็มีเสื้อล่างข้างในเสื้อในนะครับชิดากิ旅行に行った時下着を持ってくるのを忘れてしまったก็ลืมเอาชุดชั้นในมานะครับซื้อใหม่อย่างเดียวนะฮะตอนไปเที่ยวลืมเอาชุดชั้นในมานะครับวาซิเรเตชิมัตตะชิปไป ตอนแรก ลูกศรใช่ไหมลูกธนูเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มันมีเสี้ยนโผล่มาตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มันสูญเสียแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วเธอก็ไปเบสกับเขา มีการ วางเงิน หอยคือเงินนะครับ เอาไปฟาด นี่คือการฟาด ฟาดเหมือนฟาดเงินอะพึบ เอาไปตีว่าแบบฉันลงเงินเท่านี้ นี่ แล้วมัน ชิปเป็นไง ชิป ชิป ชิปไปนะครับ ชิปไป ถ้าเอามารู้ออกก็จะเป็นชิปให้นะครับ ก็แพ้นั่นเอง ด้านขวาคือแพ้กับล้มเหลวนะครับ ชิดสึก็คือสูญเสียเนาะ เหมือนชิดสึเดะนี่เห็นไหม ชิดสึเดไม่มีมารยาทนะครับ ชิดสึสูญเสีย อันนี้ชิปไปนะครับ จิเคนนิชิปไปชิตะ ยารินาโอซานาเคเรบานารินาราไนนะครับ ต้องทำใหม่ เพราะว่า ล้มเหลว ทดลองล้มเหลวนะ จิเคน เคนอีกแล้ว ทดลองผลมันเป็นไง ทดลองจริงนะฮะ แล้วมันล้มเหลวไปเนาะ หนทางพิสูจน์มาก็มาอีกแล้วนะครับ ยารินาโอสึทำใหม่ ชิตสึเด เลก็คือขอบคุณนะครับ โอเล โอเลนี้ไปขอบคุณ ด้านซ้ายเกี่ยวข้องกับคามิซามะนะครับ ตัวเหมือนเนะเนาะ ก็โค้งขอบคุณนะครับ โค้งขอบคุณ 初めて会う人に敬語を使わないのは失礼です失礼เสียมารยาทนะครับ ถ้าไม่ใช้ภาษา ไม่ใช้คำยกย่องกับคนที่เราเจอเป็นครั้งแรกนะครับ ยกย่องไปก่อนนะฮะ ชิสึเร ชิสึเรชิมัส ขอเสียมารยาท ประทานโทษใช่ไหม ชินาโมโนะ ตัวหินใช่ไหมครับ เป็นสินค้ากองกองอยู่นะครับ โมโนะก็คือของ อันนี้ก็คือสินค้านะครับ ชินาโมโนะวะเทเนนิฮะคอนเดคุดาไซ ให้ขนอย่างระมัดระวังนะ แบบสุภาพ ขนแบบสุภาพ ระมัดระวังนั่นเองนะครับ ขนสินค้าแบบระมัดระวังนะ ชิบาราคุ เราคุ้นเคยกับฮิรากานะกันดีใช่ไหมครับ ชิบาราคุโอมัจิกุดาไซ กรุณารอสักครู่นะครับ ชิบาราคุโคโนมามะเดโอมัจิกุดาไซ กรุณารอแบบนี้นะ สักครู่หนึ่งยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือมีรถ มีขวาน มีอะไร วันหนึ่ง ก็รอที่นี่วันหนึ่งเนาะ ใช่ไหมครับ รอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นเอาขวานมาจามรถนะ ชิบาราคุ จิบุน ตัวเอง บุญแปลว่าส่วนของตัวเอง วิธีจำคันจิตัวนี้ก็คือ นี่ดวงอาทิตย์นะ ไม่เกี่ยวนะฮะ ถ้าสองชั้นเป็นตาใช่ไหมครับ แล้วก็มีขนตาเนี่ยเป็นตาของตัวเองนะ จิบุนนะครับ เขาเรียกว่าจิบุนโนมันไดเดส คินิชิไนเดกุดาไซ ไม่ต้องมาห่วงนะฮะ อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัว เป็นปัญหาของตัวเอง ไม่ต้องมาสอ โอเคไหม ต่อไป ชิมะนะครับ นิฮอนวะชิมะโนะคุนิเดส ญี่ปุ่นเป็นประเทศแบบไหน ที่มีเกาะ เกาะเป็นลักษณะแบบไหน เป็นภูเขา และภูเขาตรงลูกนั้น เกาะนั้นมีอะไร มีไก่ นี่คือโทริใช่ไหมครับ แล้วก็เอา ภูเขาไปแทน ขาของมันนะ ชิมะ ชิเมา เมา ชิเมา มันจะมีชิเมาอีกตัวนะครับ ที่ว่าแปลว่าจบเสร็จสิ้นใช่ไหม ก็จะเป็นคนละตัวกับอันนี้นะครับ遊んだ後でおもちゃをしまってくださいเห็นไหมเราสามารถสังเกตจากบริบทได้นะครับ หลังจากเล่นเสร็จนะ หลังจากเล่นเสร็จก็ให้เก็บด้วยนะ เก็บของเล่นด้วยนะลูกนะครับชิมุโชอันนี้ก็พอเดาได้ ลงท้ายด้วยโชโทโคโรเป็นสถานที่แน่นอนนะครับจิมุก็คือธุรการนะครับ เป็นห้องธุรการจิมุโชนิโอคินานิโมสึกะโทโดอิตะมีสัมภาระมีสิ่งของชิ้นใหญ่นะครับ มาถึงที่ออฟฟิศนะครับจิมุโชชิเมรุชิเมรุตัวนี้เป็นการปิดแน่นนะครับ หมุนให้แน่นชิเมรุมีด้ายใช่ไหมเอาด้ายมาช่วยนะฮะ แล้วก็มีผ้า นี่คือผ้า แล้วก็ปิดคลุมอีกรอบหนึ่งนี่ฟุตาโอชิเมรุปิดฝา เห็นไหมเป็นการหมุนปิดให้แน่นนะครับ